สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนคลับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง สาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกๆท่านนะครับ ในที่สุด ก็อยู่ไม่ได้นะครับแอดมินมหา แอดมินสาวน้อยเพชรบ้านแพงช่องหลักเนาะ หลังจากที่กลับมาได้วันแค่วันเดียวนะครับทำงานได้วันเดียว ก็ตัดสินใจ จากไปโดยไม่กล่าวคำลาเลยเนาะ ก็เป็นธรรมดาแล้วครับในเมื่อมหาเลือกทางเดินที่จะไป ก็ต้องยอมรับ การตัดสินใจของมหาแอดมินมหานะครับ สิ่งที่จะตามมานั้นก็คือภาระต่างๆ ที่ทิ้งไว้ให้กับสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะ หนี้สินก็มีโทรศัพท์หนึ่งเครื่องที่ผ่อนชำระกับองค์กรไม่หมดเนาะก็ว่ากันไปนะครับ ไม่ว่าองค์กรใดๆก็ตามนะครับ เอฟ ซี ทุกๆท่าน เมื่อคนหมู่มากเข้ามาทำงานร่วมกันเนี่ยมันย่อมมีปัญหาสิ่งนี้เกิดขึ้นอยู่แล้วการขัดแย้งกับคนในองค์กรทำงานร่วมกันเนาะเป็นเรื่องปกติธรรมดานะครับ ทัศนคติต่างๆไม่ลงตัวกันเนาะ มันต้องปรับจูนเข้าหากันนะครับการทำงานเข้ากับ คนอื่นๆนะครับ บางสิ่งบางอย่างเนี่ย เราต้องแก้ไขที่ตัวเราเองเนาะเราแก้ไขคนอื่นไม่ได้เราต้องแก้ไขที่ตัวเราเองปรับใจ ปรับทัศนคติของเราให้เข้ากับ กลุ่มเพื่อนที่ทำงานร่วมกันนะ มาร้อยพ่อพันแม่นะครับเราไม่สามารถไปแก้คนอื่นได้ให้เหมือนดังใจเราเอง นะมันไม่สามารถแก้เขาได้แต่เราปรับที่เราเองปรับใจเรา สิ่งไหนที่ปล่อยผ่านได้ก็ผ่านสิ่งไหนที่คิดง่ายๆว่าสิ่งใดที่เราทำได้ให้มีความสุขสิ่งไหนที่มัน ขัดแย้งกันปล่อยผ่านด้วยก่อน ก่อนหน้านั้นมหาก็ไป เนาะกลับบ้านลาหนึ่งวันแต่ว่าหายไปสิบห้าวันเลยนะครับ ผมก็นึกว่าเอ๊ะทำไมช่วงหลังๆนี้มหาหายไปไหนเพิ่งมารู้ความจริงว่ามหากลับบ้าน สิบห้าวัน กลับมาได้วันเดียว ก็อยู่ไม่ได้นะครับมีปัญหากับนิกกี้ก็เจ้าเดิมนะครับทัศนคติไม่ตรงกันเนาะในการจูนงานนะครับในการรับคำสั่งอาจจะมีความเห็นที่ขัดแย้ง มันก็เลยไม่ลงตัวเนาะ ความมีมานะทิฏฐินี่แหละครับ ก็รู้นะครับว่าทุกคน ต่างต้องการทำงานให้ออกมาดีเนาะแต่บางทีบางสิ่งบางอย่าง ทัศนคติที่มันจูนเข้ากันไม่ได้นะครับมันก็จำเป็นที่จะต้องเลือกทางเดิน ครับที่อยู่ได้ครับใจอยู่ไม่ได้นะครับในที่สุดมหา ก็เลือกทางเดินคือจากไปเนาะ อันนี้ก็แล้วแต่ก็ต้องยอมรับ นะครับการตัดสินใจของมหาส่วนเรื่องในองค์กรจริงๆแล้ว ที่ลึกหนาบางอย่างไรเราไม่รู้นะครับ แต่ก็มองภาพรวม ว่ามันทุกองค์กรแหละมันย่อมมีปัญหามันอยู่ที่การอดทนของเรานะครับสาเหตุที่แอดมิน เปลี่ยนบ่อยนี่ก็มีสาเหตุทำให้ช่อง ยอดวิวนี่ drop ลงนะครับ ที่สำคัญเลยช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงช่องหลักเนี่ย เป็นช่องที่กำเนิดอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงขึ้นมาทำให้ เอฟ ซี ทั่วโลกทั่วไทยที่ได้รู้จักน้องอุ๋งอิ๋งก็เพราะ ช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงช่องหลักนี่นะครับที่เปิดโอกาสให้ เด็กน้อยเด็กรากหญ้าขึ้นหน้าเวทีขึ้นร้องเพลงนะครับแล้วก็เป็นช่องนี้แหละที่ปั้นจิรนัยเพชรเม็ดนี้ให้เป็นราชินีลูกทุ่งราชินีหมอลำในยุคปัจจุบันอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ แต่ช่วงหลังๆนี่รู้สึกว่า แอดมินช่องหลักช่องสาวน้อยนี่ไม่ค่อยได้ไปถ่ายทำน้องอุ๋งอิ๋งเท่าไหร่เนาะก็เลยทำให้ยอดวิวลดลงนะครับ ยอดผู้ดูนี่ลดลงจริงๆเลยนะถ้าไปถ่ายคลิปคนอื่นนะยอดไม่ปังแต่ถ้าถ่ายน้องอุ๋งอิ๋งนี่ ยอดปังมากๆเลยนะครับเพราะว่า น้องอุ๋งอิ๋งเกิดได้ก็เพราะ ช่องนี้แหละครับช่องหลัก ที่เป็นดาวขึ้นมาทุกวันแต่ว่าช่องหลักไม่ไปถ่ายน้องอุ๋งอิ๋ง นะครับ ก็เลยทำให้ยอดวิวตกลงเนาะพอไปถ่ายไปถ่ายศิลปินคนอื่นยอดไม่ปัง อาจจะเป็นนโยบายของบอสโจหรือเปล่าที่ให้ไปถ่ายทำหลากหลายเนาะหลากหลายให้ลงช่องนะครับอันนี้ก็อาจจะเป็นสาเหตุเป็นนโยบายของบอสโจก็เป็นได้นะครับที่อยากให้ในช่องหลักนี้มีการถ่ายทำหลากหลาย ในองค์กรให้ลงมาก เราไปดูคอมเมนต์ของบรรดา เอฟ ซี ต่างๆนะครับ ว่าเขาจะแสดงความคิดเห็นอย่างไรมีทัศนคติอย่างไรเกี่ยวกับมหา ที่จากไปโดยไม่ได้ล่ำลาเนาะ เราไปดูคอมเมนต์กันนะครับ คอมเมนต์แรกนะครับบอกว่า ฟังเบิ่งแล้วที่คุยกับบอสกับพี่นิกกี้บ่อยู่แน่นอนผมเบิ่งแล้ว มหาเถียงคำบ่ตกฟาก เอาแต่หูเจ้าของ ไปใส่กับไปโลดคนแบบนั้น อยู่ไปกะสิมีแต่ปัญหาครับบอส คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าบ่สมเพิ่นฮักเพิ่นไว้ใจ เพิ่นพาไปฮอดต่างประเทศคนเดียว แล้วก็คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าดูบอสเสียใจเสียความรู้สึกกับมหาอยู่นะคะ กำลังใจนะครับบอส คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่ามหาใจแตกบวชมาหลายปีพอหนีไปอาดลาด พอเป็นงานแล้วก็ไปน่าเห็นใจบอสอยู่นะครับคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าดูแล้วบวชมานาน ไม่เคยกินหอย <laughs> อันนี้ก็แรงเนาะ พอมาเจอหอยมันมันทิ้งไปเลยเสียดายบวชมานานไปดีเถอะท่านมหาไปหาหอยเจ้าเถอะ อันนี้ก็ เอฟ ซี คอมเมนต์เนาะ ก็มีข่าวว่า มหามีแฟนเนาะมีแฟนคนนอกองค์กรนะครับ ก็เป็นเรื่องปกติธรรมดาหนุ่มสาวนะครับบอสโจก็รู้บอสโจก็ไม่ได้ ห้ามแต่อย่างใดนะครับเพียงแต่ห้าม มีความรักในระหว่างองค์กรเท่านั้นนะครับกับบุคคลอื่นไม่มีปัญหากับการทำงานแต่อย่างใดเนาะ ไปดูคอมเมนต์ต่อมานะครับบอกว่า เป็นลูกจ้างต้องอดทนต้องหนักแน่นถ้าเป็นแบบนี้จะไปทำงานที่ไหนได้นะครับ คอมเมนต์ต่อมาคิดไว้แล้วไม่น่าแปลกใจหรอกเปิดอาร์ตลาดอย่างเดียวนะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่ามาวันแรกบอสซื้อรองเท้าให้สังเกตช่วงหลังดูแปลกๆได้ไปถึงเมืองนอกได้ความไว้วางใจแต่มาดีแตกซะงั้นคนอื่นเขาตกงานกันแต่เจ้าของ มีงานแต่กลับหนีคิดไม่ได้ บทนานซะเปล่านะครับอันนี้ก็คอมเมนต์ของ เอฟ ซี เนาะความคิดเห็นที่หลากหลายกันนะครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าน้ำเชี่ยวอย่าเอาเรือไปขวางความรักทำให้คนตาบอดปล่อยไปเถอะ วันเวลาจะจัดสรรเองนะครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าจะหักอื่นขืนหักก็จักได้หักอะไรนี้ไม่หลุดสุดจะหักสารพัดตัดขาดประหลาดนัก แต่ตัดรักนี้ไม่ขาดประหลาดใจอ๋อ ออกมาเป็นกลอนเลยเนาะคอมเมนต์ต่อมาบอกว่า คนบอกชอบบอก ได้ดีมีชีวิตดีขึ้นสุดท้ายเจอมนต์เสน่ห์ วงเล็บเห็นสองคนแล้วที่เป็นแบบนี้นะครับ นี่หมายถึงแสดงว่า อ่าไปมีผู้หญิงไปมีแฟนลักษณะนี้เนาะทำให้ใจแตกใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวคิดถึงแฟนลักษณะนี้นะครับ ก็เลยไป อันนี้แล้วแต่มุมมองทัศนคติต่างๆของเรา เอฟ ซี ที่ คิดนะครับเป็นความคิดส่วนส่วนบุคคลเนาะ อันนี้ไม่ใช่ภาพรวมนะครับเป็นความคิดที่แสดงความคิดเห็นจากเรา เอฟ ซี เนาะ คอมเมนต์ต่อมานะครับบอกว่า เจ้าเลือกปฏิเสธโอกาสและความปรารถนาดีจากบอสเอง ไปบ่ลามาบอกว่าแบบนี้เสียความรู้สึกแห่งเด้อนะครับแล้วก็คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เป็นไปได้คนเฮาเมื่อยแทนบอส แก้อันหนึ่งเหลืออันหนึ่งปวดหัวแทนกำลังใจครับนะครับคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าแอดมินโยแอดมินเบนสุดยอดทันเหตุการณ์แถมเว้าม่วนบวีนใส่ เอฟ ซี หัวสมัยใหม่แค่นี้ก็สุดยอดละแอดมินชุด ปัจจุบันสุดยอดละบอสนะครับ คอมเมนต์สุดท้ายเนาะผมจริงมันมีเยอะมากเลยคอมเมนต์ของบรรดา เอฟ ซี นะครับแต่ว่าผมเอามานิดหน่อยก็พอเนาะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าสังเกตมหาเปลี่ยนไปตั้งแต่บอสโพสต์ชม กับตอนที่บอสให้ไปช่วยดูวงสองชั่วคราว ยังมีข้อแม้ขอไม่อยากไปเป็นไปได้ เจ้านายสั่งงานแต่ไม่อยากไปงงกับแกเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นมุมมองของบรรดา เอฟ ซี ต่างๆเนาะที่คอมเมนต์เข้ามาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับแอดมินมหานะครับ ที่ตัดสินใจไปโดยไม่กล่าวบอกคำลาจากบอส กับบอสเลยนะครับ ผู้ให้โอกาส อันนี้ก็ต้องยอมรับการตัดสินใจของแอดมินมหาเนาะชีวิตใครก็ชีวิตมันนะครับ เอฟ ซี